สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Zone Center วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถถังเบาที่เป็นตำนานที่สุดในยุคสงครามเย็น นั่นคือ M41 Walker Bulldog รถถังที่ผสานความเร็วอานุภาพการยิงและวิศวกรรมแบบอเมริกันคลาสสิกเข้าไว้ด้วยกันในขนาดกระทัดรัด เริ่มต้นที่ภายนอก M41 Walker Bulldog มีรูปลักษณ์โดดเด่นด้วยตัวถังที่เตี้ย แผ่นเกราะด้านหน้าที่ลาดเอียงและป้อมปืนทรงโค้งที่สะท้อนแนวคิดการออกแบบหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ตัวรถมีขนาดเล็กเพื่อลดการตรวจจับในสนามรบ แต่ยังคงมีพื้นที่เพียงพอสำหรับปืนใหญ่หลักที่ทรงพลัง เกราะเหล็กอาจไม่หนาเทียบเท่ารถถังสมัยใหม่ แต่ได้รับการออกแบบให้ช่วยเบี่ยงเบนกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด แทร็กที่กว้างช่วยให้การยึดเกาะพื้นดีเยี่ยม สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงบนโคลนทรายและภูมิประเทศขรุขระห้องเครื่องยนต์ด้านหลังมีช่องระบายอากาศที่ช่วยรักษาอุณหภูมิขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง พร้อมด้วยจุดเก็บอุปกรณ์ภายนอก ตะขอลากและแทร็กสำรองที่เพิ่มความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจระยะยาว ภายในรถ M41 ถูกออกแบบสำหรับลูกเรือ 4 นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุและพลขับพื้นที่ภายในค่อนข้างจำกัดแต่ใช้งานได้จริง สะท้อนบทบาทของรถถังลาดตระเวนและสนับสนุนมากว่าการรบทะลวงหนัก คนขับอยู่ด้านหน้าตัวรถพร้อมทัศนวิสัยที่ดีผ่านกล้องปริทัศน์ ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่ซับซ้อน ภายในป้อมปืนพลยิงและพลบรรจุทำงานใกล้ชิดกันด้วยระบบควบคุมแบบกลไกที่เน้นความทนทาน กระสุนถูกจัดวางเพื่อให้หยิบใช้งานได้รวดเร็ว แม้ความสะดวกสบายจะมีจำกัดตามมาตรฐานยุคสมัยนั้น แต่การจัดวางอุปกรณ์ถือว่าดีและเป็นระบบ มีระบบระบายอากาศช่วยขจัดควันจากการยิงปืน ซึ่งถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญจากรถถังรุ่นก่อน ในด้านสมรรถนะ M41 Walker Bulldog โดดเด่นอย่างแท้จริงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Continental AOS 895-3 กำลังประมาณ 500 แรงม้าสามารถทำความเร็วบนถนนได้สูงสุดราว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เป็นหนึ่งในรถถังที่เร็วที่สุดในยุคนั้น อัตรากำลังต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมช่วยให้เคลื่อนย้ายตำแหน่งได้รวดเร็ว ลาดตระเวนล่วงหน้าหรือถอนกำลังได้ทันทีหลังการปะทะ ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเพิ่มความแม่นยำในการยิงขณะเคลื่อนที่ อาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร M32 ที่สามารถต่อกรกับรถถังเบาและขนาดกลาง รวมถึงเป้าหมายภาคพื้นดินอื่นๆเสริมด้วยปืนกลร่วมแกนและปืนกลต่อสู้อากาศยานบนป้อมปืน ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง ในด้านความปลอดภัยแม้แนวคิดการป้องกันลูกเรือในทศวรรษ 1950 จะต่างจากปัจจุบันแต่ M41 ก็ยังมีองค์ประกอบด้านความปลอดภัยที่สำคัญ เช่นเกราะเหล็กเชื่อมที่ให้การป้องกันขั้นพื้นฐานจากอาวุธเบาและสะเก็ด ระบบดับเพลิงภายในช่วยลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ในห้องเครื่อง การจัดเก็บกระสุนอย่างมั่นคงช่วยลดโอกาสการระเบิดซ้ำ และความเร็วของตัวรถเองก็เป็นเกราะป้องกันรูปแบบหนึ่ง ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงการตกอยู่ใต้การยิงของศัตรูได้นาน กล้องสังเกตการช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ ลดโอกาสการถูกซุ่มโจมตีและระบบวิทยุสื่อสารช่วยให้ประสานงานกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดขายที่โดดเด่นของ M41 Walker Bulldog คือความสมดุลระหว่างความคล่องตัวและอานุภาพการยิง ในยุคที่รถถังเบาหลายรุ่นมีอาวุธด้อยประสิทธิภาพ M41 กลับติดตั้งปืนที่สามารถคุกคามศัตรูได้จริง ความเร็วและความคล่องตัวทำให้เหมาะกับภารกิจลาดตระเวน การโจมตีด้านข้างและการตอบสนองอย่างรวดเร็วอีกทั้งยังเป็นรถถังที่ปรับปรุงต่อยอดได้ง่าย ถูกส่งออกและใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก บางแห่งมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ ปืนหลักหรือระบบควบคุมการยิงซึ่งสะท้อนถึงพื้นฐานการออกแบบที่แข็งแกร่ง ความทนทานและการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนก็เป็นอีกจุดเด่น ทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานหลายทศวรรษ ในด้านราคาเนื่องจาก M41 ผลิตในช่วงทศวรรษ 1950 ราคาจึงควรถูกมองในบริบททางประวัติศาสตร์ โดยในยุคนั้นถือว่าเป็นรถถังเบาที่คุ้มค่า ให้สมรรถนะสูงโดยไม่ต้องใช้งบประมาณเทียบเท่ารถถังหลัก ปัจจุบัน M41 ที่ยังหลงเหลืออยู่มักพบในพิพิธภัณฑ์ คอลเลกชันส่วนตัวหรือบางประเทศที่ยังใช้งานในรูปแบบปรับปรุงแล้ว มูลค่าจึงแตกต่างกันไปตามสภาพการดัดแปลงและคุณค่าทางประวัติศาสตร์สรุปแล้ว M41 Walker Bulldog คือรถถังเบาในตำนานที่สะท้อนช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของสงครามยานเกราะในยุคต้นสงครามเย็น มันรวดเร็วมีอาวุธเหมาะสมกับขนาดและมีความอเนกประสงค์สูง แม้จะไม่อาจเทียบกับรถถังสมัยใหม่ในด้านการป้องกันหรือเทคโนโลยี แต่บทบาทและอิทธิพลของมันทำให้ M41 Walker Bulldog ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่ความเร็ว ความเรียบง่ายและพลังการยิงหลอมรวมกันอย่างลงตัว